ที่ไหนก็ไม่รู้รีจังกบดำ
พร้อมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
แดง เขียว
เยี่ยม เอาลงไว้
อ่ะถูกไหมหนึ่งสองสามปิ้ง
เฉลย
แม่
ปอง อ่ะถูก
แค่นี้แหละ
วันนี้ได้กินเน้น
เออได้กินเน้นถ้าผิดไม่ต้องกินเลย อ่ะต่อไปนะต่อไปนะ
ดูให้ดีนะ ดูนะ ดู
แกะออกก่อนแกะออกก่อนลูก
แกะออก เสร็จแล้วแกะออก
แกะออกก่อนอ่ะแกะแล้วแกะออก
เอาใหม่
อ่ะแล้วจ้องดีๆนะหมามีจะวางแล้วนะหนึ่งสองสาม
จ้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฟ้าเขียว ฟ้า เขียว
ถูกไหม หนึ่งสองสามปิ้งปอง
นี่ก็เถอะแค่นี้เองอ่ะง่ายง่าย
ถูกต้อง โอเคโอเค
จิ๊บจ้อยเลย
อ้าวอ้าวแกะแกะแกะ
เอาแกะแกะแกะอย่าลงดิ
แกะแกะ
บุย
หรือจันแกะก่อน
บุยบุยไปเลย
แกะเลยแกะเลย
บุยบุย
แกะเลยอ้าว
เออต้องจ้องอย่างนี้ถึงจะแม่งแม่งคอยดูนะ
อ้าวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะจะมาแล้วนะ
มาแล้วนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
บิน บิน
ถูกไหมถูกไหมหนึ่งสองสามปิ้งปอง
บิน
ว้าวถูกต้อง อ่ะแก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 ะ แกะแกะ อ่ะดูดีๆนะดูดีๆนะ ดูดีๆนะดูดีๆนะ
มาแล้วนะ
ดูดีๆนะหนึ่งสองสาม
จ้อง
บิน
หนึ่งสองสาม
วิ
สี่ห้า
ว่ากันลืมลืมกันลืม
เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่
สองคนแป้เยอะ
เอาใหม่ไหมดูดีๆนะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
แดง ไปเขียว เหลือง เขียว
เย้ถูกต้อง
หนึ่งสองสามถูกเปล่า ถูกเปล่า
วี วิ่ง
เหมือนไหม
เหมือนถูก
<laughs> มีแก้ตัว